ถามสเปคหน่อยสเปคที่ชอบเป็นยังไง
ต้องเป็นคนรักสัตว์
เนี่ยให้เหมือนกับสัตว์ชนิดไหน
โกลเด้นแล้วกันพี่สุนัขโกลเด้น
เออนะฮะทำไมฮะ
โกลเด้นมันจะเป็นขี้เล่นนะครับ โอ้แล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
พูดเลย ป่าวันนี้ <coughs> ป่าวันนี้
บอกรักเขาหรือถูกเขาบอกรัก
อย่างนี้ได้ไหม
ชอบบอกรักมีชอบบอกรักมากกว่า
ผมชอบทั้งคู่ครับชอบบอกรักด้วยแล้วก็ชอบโดนบอกรักด้วย
เหมือนระลึกถึง moment นั้นว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้ว moment นั้นเราเป็นไปตามตัวละครมากเลยอ่ะพอเราไม่เอาอะไรมาคิดอ่ะคือผมรู้สึกโหยหาตัวละคร ของภูผาจริงๆผมรักเขาจริงๆผมรักเขาจริงๆ ทุกอย่างมันออกมาจากนั้นจริงๆนะครับ ตัวละครของภูผาครับครับ ครับ ความน่าตกใจ
Te amo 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 แปลว่ารักไม่ใช่หรอ
จริงจริง เอิร์ธ
อืม
วันนี้เหนื่อยแล้วอ่ะ
เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้วพาไปกินข้าวหน่อย
ไป
ไป
นี่หิวข้าวเหมือนกัน ไป let's go
บางทีอยากน้องเขาเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ อาจจะแบบ เงินยังไม่มีเท่าไหร่ตอนแรก ไงว่าผมยังน้องได้แต่พอทำงานด้วยกันแล้วอ้าวแชร์กันดีกว่า
วันนี้ยังเลี้ยงอยู่เลยนะ
แล้วจริงหรือเปล่าที่ เอิร์ธอะชอบ spoil เขา
ผมว่าจริง
จริงครับ
เพราะว่า คือเขาเวลาจะไม่ได้อะไรเขาชอบแบบ นอยอ่ะ เขาอยากได้ทุกอย่าง <laughs> อยากกินทุกอย่างอยากได้นู้นอยากได้นี้ถ้าเขาไม่ได้อะไรบางอย่างเขาจะแบบนิ่ง แล้วบางทีเวลาเราแบบ สงสารน้องอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบ อ่ะอยากให้มันคุยปกติให้มันแบบalert ปกติเนี่ยก็เลยแบบตามใจพาบางทีก็พาไปกินพาไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ย ผมมีคนรักหรือว่าผมรักใครสักคนเนี่ยผมจะเสียสละเขาได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองผมรู้สึกว่าผมอยากให้คนที่เรารักเนี่ยมีความสุข
สิ่งที่เอิร์ธ ขาดไม่ได้คืออะไรคะ
ขาดเป็น
<laughs> เออ
ก็จริงนะครับขาดมิกไม่ได้ขาดมิกไม่ได้ อ่ะอันนี้เรื่องจริง
ถ้าวันหนึ่งเอิร์ทมิกตื่นมาสลับร่างกันเอิร์ทมิกตื่นมาสลับร่างกันสิ่งแรกที่จะทำคือ3 2 1ตอบค่ะ
จับซิกแพคครับ
จับซิกแพค
อยากรู้มันเป็นยังไงอ่ะ
ซิกแพคเหรอ
ใช่
หนูไม่เคยจับเหรอคะของพี่เอิร์ธ
ซิกแพคใช่ไหมไม่แต่อยากแบบเป็น feel ถ้าแบบสลับร่างก็อยากรู้ว่าจับแล้วมันจะเป็นยังไง
จับโดยการเป็นตัวพี่เอิร์ธเอง
ใช่ใช่อยากรู้แบบมันจะเจ็บไหมอะไรเงี้ยเวลาแบบมัน
ไปเล่น weight อะไร
เอออยากรู้ว่าเวลาสมมติเราจับกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะเจ็บหรือเปล่า
ปกติคืออยู่ในร่างของมิกไปจับพี่เอิร์ธ
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย
อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเขาจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อนจะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอนก็พอจะเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อนก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อนรักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอนแต่ถ้าหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอน ผมเขียน message หาทุกๆคนให้ช่วยผมที ความเหงาความงำจนผมหน้ามืดตามัวแบบเนี้ย แค่ความคิดถึงที่มันไม่ถึงมันติดตรงเนี้ยแล้วจะบอกเธอไปมันก็ติดที่เขาคงไม่ถึงสักทีแล้วให้ทำไงอะทำไงอะ I don't know what to do เพราะตอนที่เห็นคุณอยู่กับเขามันปวดยังไงไม่รู้ And I miss you baby คิดถึงเธอตลอดเวลา Even when จะตื่นมาหรือหลับตา but I'm good เธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเขาจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อนจะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอนก็พอจะเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อนก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อนรักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอนแต่ถ้าหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอน
จริงฟังอะไรก็กลายเป็นเสียงเธอมองอะไรก็กลายเป็นหน้าเธอ
เป็นยังไงก็ต้องไปให้สุดสิ่งที่ให้เธอไปไม่มีใครจะหยุดฉันได้
That's alright I gonna miss you That's alright I gonna kiss
แค่เงียบไว้ อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธอ
อย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบเพ้อซ่อนเอาไว้
ก็ง่ายดีมีเท่าไรจะให้ทุกที่มี
แค่นี้ก็มีความสุขดีนี่นะ Oh no ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ
รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้ นานๆ